ตัวเอง ไปอาบน้ำได้แล้วนะ เดี๋ยวเขาไปก่อนนะ
โหล เออเออเสร็จแล้วเนี่ย เสร็จแล้วเสร็จแล้ว แป๊บนึงแป๊บนึง เออ เดี๋ยวออกไปแล้วเดี๋ยวออกไปแล้ว เออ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 เนี่ยเดี๋ยวออกไปเดี๋ยว เออเดี๋ยวโทรหาบอลลี่เองโอเคโอเค
ฮัลโหลว่าไง อ่ะ อยู่ไหนแล้วเนี่ย เออแต่ตัวนึงนะ
ขอบคุณริก
แค่นี้นะ
มันสว่างไปหน่อยสำหรับฉันนะ
เอาไงดีวะ เอาอย่างนี้เลยกัน
โมย
เฮ้ยสายแล้วนะเว้ย
เมื่อกี้เลย สวัสดีครับ เช้าวันนี้ ไม่ไหวเลยไหวไหว เฮ้ยแข่งว่า
มาดิ
ไปไปไป เฮ้ยเกียบเกียบ เอาเลยเอาเลย อ้าว
อ้าว
มาได้ใส่นี่
มาจากไหนเนี่ย
ไปแหลมมา
อ๋อ วันมันผู้นั้นนี่
วานไม่ใช่คนนี้นี่
นั่นน่ะ
เฮ้ยไหนๆก็ไม่เจอกันแล้วถ่ายรูปกันหน่อยดิ
เอาเลยกล้องไหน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 ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
เร็ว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 
เร็วเร็ว
หนึ่งสองสาม
เอ้ โอ้โห
กี่โมงเนี่ย
แปดโมง
ไม่ต้องไปเรียนเถอะไปเดี๋ยวอาจารย์แม่ไม่ปลื้ม
เร็วเร็วไปเจอกันเว้ย
บายบายบาย
กว่าจะเรียนเสร็จน่าเบื่อมากเลย
ไม่คอ
เออ ไม่ไม่ไม่เรียนเราว่างว่ะไหนดีวะ
ไหนวะ
สองสามไหม
ไหนอ่ะ
ดูสวนนันปะไปปะ เออตอนนี้กำลังวิ่งกันเยอะแยะเลย
ชายคนนั้นใช่ปะ ว่าไม่ใช่ผู้ชายเกย์วะ
เกย์อะไรวะ
เกย์วัดดาว
แล้วมันมีวัดดาวแล้ว
เอาละโอ้โห อย่างงอนเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
นู่นนู่นนู่น
เฮ้ย
Only you can make all this world.
วันนี้ขอแล้วกัน
ตลอดง่ะโอ้อะไรวะ
หยุดก่อนครับ
คะ
นี่คุณมาตรงนี้ได้อย่างไรครับ
ทำไมจะมาไม่ได้เหรอคะ
ก็ปกติผมเห็นคุณอยู่แต่ในฝันของผมไงครับ
โอ้
เดี๋ยวก่อนครับ
คะ
คุณรู้ไหมตั้งแต่ผมเจอคุณอ่ะผมมีอาการหนัก
หนักอะไรคะ
จากหัวใจอย่าฝากไว้ที่ใครสักคน
โอ้
แล้วครับสุดท้ายแล้วครับ
ค่ะ
ถ้าคุณหลงทางผมอยากให้คุณรีบโทรหาบัคถ้าคุณหลงรักคุณต้องรีบโทรหาผมเลยนะครับ
โอ้แหละ
โอ้ย ไม่เป็นไรเว้ยมา เราหล่ออย่างเราเดี๋ยวหาใหม่ได้
เนี่ยวันนี้เรานั่งรอตรงเนี้ยต้องได้สักคนแหละ
ว่าแต่สาวๆสมัยเนี้ยเป็นอะไรกันหมดวะ เห็นคนหล่อๆของเราเป็นต้องหนี
รอแต่ไม่มีสมองอ่ะจะทำอะไรได้ฮะ
ใช่ ไม่ฉลาดเลย
ฮะดูนู่นนี่นะ
เฮ้ยเบน
อะไร
นายช่วยบอกเราทีว่าหนังหน้าเราเนี่ยมันแย่กว่าหน้าปลาดุกนั่นตรงไหนวะ
เอิมเพื่อนมาครับ หนังหน้าคุณพิเศษกว่าอยู่แล้ว เนื้อบริเวณหน้าผากก็เยอะกว่า คิ้วขึ้นกระปิดกระปอย หน้าเป็นหลุมเป็นบ่อ มันช่างวิเศษอะไรยิ่งนัก
ขอบใจว่ะเพื่อน
ก็แค่รณรงค์พลังงานสาวๆสนใจอะไรกันนักวะ พลังงานมีให้ใช้ถ้ามัวแต่รักโลกเนี่ยเดี๋ยวก็ไม่ทันกินกันพอดี
พลังงานก็มีเหลือเฟือ หมดก็ซื้อใหม่ดีวะ มีเงินสักอย่าง
ปั่นจักรยานเหนื่อยตายเลยใครจะทำวะ
โอ้ ถ้าทุกคนคิดแบบพวกเองเนี่ยรู้ไหมอนาคตเนี่ยจะเป็นยังไง
เป็นยังไงล่ะครับ
ดู
เฮ้ย ที่ไหนที่นี่
บ้าที่นี่ที่ไหน แต่ว่าแต่ทำไมมันมืดขนาดนี้เนี่ย ไฟสักดวงก็ไม่มี
จ๊ะเอ๋ ที่นี่อ่ะคือประเทศไทยใน ยี่สิบ ปีข้างหน้าไง
ฮะ นี่เรากำลังอยู่ในโลกอนาคตเหรอ
<laughs> ใช่แล้วล่ะ
ว่าแต่นายเป็นใครเนี่ย พาพวกเรามาที่นี่ทำไม
เออ เออข้าเองก็ไม่รู้ว่าข้าเป็นใครอ่ะ เอาเป็นว่าเรียกข้าว่าท่านบิ๊กบอลก็แล้วกัน
ท่านบิ๊กบอล ชาวบ้านแถวนี้เขาปิดไฟกันเหรอ หรือไฟดับเหรอ
<laughs> พลังงานที่ใช้ทำไฟฟ้าในยุคนี้หมดไปแล้ว พวกเองอ่ะก็คงไม่มีไฟฟ้าใช้กันหรอกในยุคนี้น่ะ ในยุคนี้มีแต่เทียนไข ไม่มีคอมพิวเตอร์ให้ใช้ ไม่มีทีวีให้ดู เฟซบุ๊กก็เล่นไม่ได้ ติดต่อสื่อสารกันก็มีแค่นกพิราบเท่านั้นแหละ
จะนอนร้อนนะก็เปิดพัดลมเปิดแอร์ไม่ได้นะ
สมน้ำหน้า
ไม่นะเราจะอยู่ไงเนี่ยจะติดต่อกับแฟนก็ไม่ได้
แฟนนายชื่ออะไรวะบอลลี่
จุ๊บจิ๊บ
เฮ้ยไม่เห็นของเราเลยแฟนเราชื่อตุ๊บตับแล้วแฟนนายอะเบน
ตับตับ
โอ้
ยเสียดาย
ติดต่อก็ไม่ได้
ใช่
คิดถึงแน่เลยไงวะ
นี่มันยังเบาๆไอ้หนู มานี่ขอรีโมทหน่อยสิกาก้า อ่า
โอ้นี่ท่านพาพวกเราที่ไหนอีกเนี่ยทำไมมันร้อนอย่างนี้เนี่ย
น่าจะดำไหมเนี่ย
โอ้โหช่างกล้า นี่ยังดำไม่พอเหรอ
เนี่ยที่เดิมแหละแต่เป็นตอนกลางวันเท่านั้นเอง
ทำไมตัวพวกเราดำอย่างนี้ครับท่านร่างกายก็อ่อนเพลียเหลือเกิน
งงดิ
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 งงดิงงดิ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเด็กๆ ที่เป็นอย่างเงี้ยมันเกิดจากผลกระทบที่มนุษย์ผลิตพลังงานสนองความต้องการยังไม่มีขีดจำกัด
ซึ่งขั้นตอนกว่าจะได้พลังงานมานั้นน่ะได้สร้างมลพิษกับสิ่งแวดล้อม รวมทั้งแก๊สที่ทำให้เกิดภาวะเรือนกระจก นำไปสู่ภาวะโลกร้อนฤดูการเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวก็ร้อน
โอ้ร้อนโอ้
เดี๋ยวก็หนาว เดี๋ยวก็ฝน
โอ้ยฤดูฝนฤดูฝนฤดูฝน ไม่มีฝนเลยฝนอยู่ไหนวะฝนอยู่ไหนไม่มีฝนเลย ป่
วยก็รักษายากเพราะเครื่องมือแพทย์ใช้งานไม่ได้เนื่องจากไม่มีไฟฟ้า
โอ้ท่านหิวแล้วเนี่ยท่านมีเวทมนต์น่ะใส่ของกินพวกเรากินหน่อยสิ
อ้าวหิวแล้วเหรอ ไม่เป็นปัญหา อืม นี่
เฮ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ย
นี่มันอะไรกันท่าน
เออ เนี่ย
พวกเราหิวจะตายอยู่แล้วเนี่ย
อะไรเนี่ย
ตอนมีไฟแช็กผมยังไม่เคยจุดไฟติดตะกองเลยนะท่านและนี่ไฟแช็กก็ไม่มี เราจะทำกับข้าวกินกันยังไงอะท่าน
อย่าลืมสิว่าตอนนี้พวกเองอะอยู่ที่ไหนตอนนี้พวกเองอะหิวอาหารใช่ไหมล่ะแต่ว่ามันอะไม่มีพลังงานมันไม่มีแก๊สหุงต้มตอนนี้พวกเองก็ต้องก่อไฟทำอาหารเองแล้วล่ะ เอารีบทำรีบทำ
เอาทำไงวะ
ปั่นปั่นปั่น
ปั่นลองนี่บอลลี่ลองนี่
ทำแบบในหนังเลย
ไม่ไหวแล้วนะ
โอ้ท่านได้โปรดเถอะ พาผมกลับไปที่เดิมเถอะพวกผมอยากกลับไปนอนห้องแอร์ผมอยากไปเปิดทีวีดูผมอยากไปนั่งเล่นเกมผมอยากขับไปขี่มอเตอร์ไซค์ตากอากาศหนาวๆสบายๆของผม
เล่นดอทเอ
เพราะผมเริ่มป่วยกันแล้วท่านท่านได้โปรดนะท่านช่วยเราหน่อยนะครับ
โอ้ยข้าน่ะช่วยพวกเองไม่ได้หรอกถ้าพวกเองอ่ะไม่ช่วยกันอนุรักษ์พลังงานตราบใดอ่ะที่พวกเองอ่ะยังใช้พลังงานอย่างสิ้นเปลืองไม่รู้คุณค่าของมันอย่างนี้สักวันน่ะพวกเองอ่ะก็ต้องมาอยู่สภาพอย่างนี้แหละแต่ถ้าพวกเองอ่ะรู้จักใช้พลังงานอย่างรู้ค่ารับรองได้เลยว่าพวกเองอ่ะจะมีพลังงานใช้ไปอีกนานถึงรุ่นลูกรุ่นหลานเลยแหละ
แล้วเราจะประหยัดพลังงานได้ยังไงบ้างครับ
โอ้ยไหนน้องๆหนูๆช่วยบอกสิ
ไม่ยากเลยค่ะก็แค่ปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าและปิดสวิตช์ไฟทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งาน ไม่ควรปล่อยให้น้ำไหลตลอดเวลาตอนล้างหน้าแปรงฟันและสระผมตอนอาบน้ำเพราะจะสูญน้ำไปโดยเปล่าประโยชน์นาทีละหลายๆลิตรเชียวล่ะ อย่าเปิดประตูตู้เย็นบ่อยและอย่านำของร้อนเข้าแช่ในตู้เย็นเพราะจะทำให้ตู้เย็นทำงานหนักขึ้นกินไฟมากขึ้น ไม่ควรพรมน้ำจนแฉะเวลารีดผ้าเพราะต้องใช้ความร้อนในการรีดมากขึ้นและควรรีดผ้าคราวละหลายๆตัว เช็ดผมให้แห้งก่อนเป่าผมทุกครั้งเพราะผมที่เปียกมากๆต้องใช้เวลาเป่านานหรือใช้ผ้าเช็ดผมแทนการใช้ไดร์นอกจากจะประหยัดไฟแล้วผมยังไม่เสียอีกด้วยค่ะ
ดับเครื่องยนต์ทุกครั้งเมื่อต้องจอดนานๆแค่จอดรถติดเครื่องทิ้งไว้สิบนาทีก็เสียน้ำมันฟรีๆสองร้อยซีซีแล้วสร้างมลพิษอีกด้วย ไปไหนมาไหนที่หมายเดียวกัน ทางผ่านหรือว่าใกล้เคียงกัน ควรใช้รถคันเดียวกันน่ะ สบายเลย การขึ้นลง สองถึงสาม ชั้นในอาคาร ควรใช้บันไดแทนการใช้ลิฟต์ เพราะนอกจากจะช่วยประหยัดพลังงานแล้ว ยังทำให้ร่างกายแข็งแรงอีกด้วยนะจ๊ะ
ขอบคุณครับท่านเฮ้ยขอบคุณขอบคุณพวกเราเข้าใจแล้ว ต่อไปนี้พวกเราจะใช้พลังงานอย่างรู้คุณค่า
หลายคนน่ะอาจจะคิดว่ามันเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆนะ แต่ถ้าทุกคนช่วยกันน่ะมันก็จะสามารถช่วยโลกของเราได้มากเลยทีเดียว ใช่ไหมเด็กๆ
ใช่
สุวัชชัยชนทานภักดีตื่น สุวัชชัยชนทานภักดีตื่น ฉันบอกให้เธอตื่น
ฮะครูเอมอน
ครูเอมออน
เหรอ
ใช่ฉันเองวันหลังอย่าให้รู้นะว่าหลับคาบอีกไม่งั้นโดนแน่ เอาทุกคนเนี่ย เอาวันนี้พอแค่นี้แหละ
นิสิตเคารพ ขอบคุณค่ะ
เมื่อกี้ข้าฝันเห็นคน สวมชุดดำตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
เออใช่ใช่ใช่ ใช่สวมชุดดำแล้วก็มากับผู้หญิงสวยๆสองคนใช่ไหม
เฮ้ยใช่ใช่คนเดียวกับเราเลยว่ะ
ใครๆก็เรียกเขาว่าบิ๊กบอล
ใช่
เฮ้ย นี่แสดงว่าสิ่งที่เราฝันมันกลายเป็นจริงเหรอวะเป็นไปได้ไงเนี่ย
เออ เฮ้ยเบน มือถือกระดาษอะไรวะ
เออกระดาษอะไรวะ
เอาเว้ย
เฮ้ย
มามีไฟเป็นแอร์ด้วย
เออเออ